ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AirCrash Story Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวอุบัติเหตุทางการบิน ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินสัญชาติรัสเซีย เมื่อสายการบิน LOT Polish Airlines เที่ยวบินที่ 5055 ทำการบินออกจากสนามบินได้ไม่นานนัก เครื่องบินก็มีเสียงระเบิดที่ดังสนั่น ก่อนที่เครื่องบินจะเสียการควบคุม และตกกระแทกไปในผืนป่า กลายเป็นอุบัติเหตุทางการบินที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศโปแลนด์ เรื่องราวจะเป็นมายังไง และสาเหตุการตกจะเกิดขึ้นจากอะไรนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ อิลยูชิน อิล-62 เป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียต ประเทศรัสเซีย เป็นเครื่องบินไอพ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อทำการบินครั้งแรกในปี 1963 เป็นเครื่องบินลำตัวแคบ ทางเดินเดี่ยวที่มีพิสัยการบินระยะไกล สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 186 คน มี 4 เครื่องยนต์ที่ติดตั้งส่วนหางของเครื่องบิน โดยแบ่งออกเป็น 2 เครื่องยนต์ติดกัน ในช่วงยุคนั้น ถือได้ว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Boeing 707 และ McDonnell Douglas DC-8 ซึ่งเครื่องบินลำที่เกิดเหตุจะมีชื่อเรียกว่า Tadeusz Kosciuszko เที่ยวบินที่ 5055 จะมีเส้นทางบินจากสนามบินนานาชาติวอร์ซอโชแปง ประเทศโปแลนด์ ไปยังจุดหมายปลายทางที่สนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจะมีจุดแวะพักหนึ่งแห่งที่สนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดี ในนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเที่ยวบินนี้จะมีผู้โดยสารทั้งหมด 172 คน ลูกเรือ 8 คน โดยจะมีผู้ที่ทำการบินทั้งหมด 3 คน ได้แก่คนที่ 1 กัปตันซิกมัน พาวลักซิก มีอายุ 59 ปี มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 19,745 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 5,542 ชั่วโมง คนที่ 2 นักบินผู้ช่วย ลีโอปอล คาเชอร์ มีอายุ 44 ปี คนที่ 3 วิศวกรการบิน วัสเซียต ควอสเซก มีอายุ 43 ปี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 1987 เครื่องได้บินออกจากสนามบินวอร์ซอโชแปง ในเมืองโอเคชี เวลา 10 นาฬิกา 18 นาที มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่ซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา นักบินจะต้องไต่ระดับความสูงขึ้นไปที่ 31,000 ฟุต และบินไปตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้ในแผนการบิน ขณะที่บินออกจากสนามบินวอร์ซอได้ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ ATC ได้สั่งให้ไต่ระดับความสูงขึ้นไปที่ 18,000 ฟุตโดยเร็วที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรโดยรอบ นักบินก็ได้เร่งกำลังเครื่องยนต์ไปที่รอบเดินสูงสุด เพื่อไต่ระดับความสูงโดยเร็วที่สุด 9 นาทีต่อมา เครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูง 26,900 ฟุต ที่ความเร็ว 810 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่นานนัก เครื่องบินก็มีเสียงระเบิดที่ดังสนั่น พร้อมกับเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้เครื่องยนต์หมายเลข 2 นักบินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบิน จึงได้แจ้งเหตุฉุกเฉินกับเจ้าหน้าที่ ATC และจะทำการลงจอดฉุกเฉิน ไฟที่ลุกท่วมเครื่องยนต์ได้ลามเข้ามาในห้องโดยสารส่วนหาง จากนั้นเครื่องบินก็เสียการควบคุม และดิ่งหัวลงพร้อมกับเสียระดับความสูงอย่างรวดเร็ว นักบินทุกคนพยายามควบคุมเครื่องบิน โดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบิน จนในที่สุดเครื่องบินได้ดิ่งลงมาที่ผืนป่า และตกกระแทกในป่าด้วยความเร็วสูง แรงปะทะได้ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วผืนป่า ตามมาด้วยควันและเปลวเพลิงขนาดใหญ่ เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่สนามบินวอร์ซอทราบถึงเหตุการณ์เครื่องบินตก ก็ได้รีบไปยังที่เกิดเหตุในทันที เมื่อมาถึงก็พบว่าไม่สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ เนื่องจากไม่มีช่องทางลอดระหว่างต้นไม้เข้าไป ชิ้นส่วนของเครื่องบินที่ถูกไฟไหม้ได้หลุดออกจากเครื่อง ขณะที่เครื่องเสียระดับความสูง และตกตามจุดต่างๆของเส้นทางการบิน ส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้ในหลายๆพื้นที่ ทำให้ต้องอาศัยนักดับเพลิงถึง 195 คน จาก 44 หน่วยในการเข้าร่วม ศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ จากทั้งหมด 183 ศพ ไม่สามารถระบุตัวตนได้ 62 ศพ ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นชาวโปแลนด์ 166 คน และสหรัฐอเมริกา 17 คน ทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้ เป็นอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินรุ่นอิลยูชิน อิล62 และเป็นภัยพิบัติทางการบินที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โปแลนด์ หลังจากที่เกิดเหตุก็ได้มีการสอบสวนโดยคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของโปแลนด์ เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มต้นด้วยการกอบกู้กล่องดำของเครื่องบิน และสันนิษฐานรูปแบบการตก และตรวจสอบเศษซากชิ้นส่วนของเครื่องบิน เมื่อตรวจสอบเศษซากที่ตกตามจุดต่างๆก่อนที่เครื่องจะตก ทำให้เจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานว่าเครื่องยนต์อาจจะถูกไฟไหม้ก่อนที่เครื่องจะตก จึงได้กอบกู้เศษซากของเครื่องยนต์เพื่อนำไปตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า ชิ้นส่วนองค์ประกอบภายในเสียหายอย่างหนักก่อนที่เครื่องจะตก และทำให้รู้ว่าต้นตอของอุบัติเหตุเกิดจากเพลาภายในเครื่องยนต์ที่เสียหาย เมื่อถอดข้อมูลในกล่องดำและฟังเสียงสนทนาในห้องนักบิน ทำให้เจ้าหน้าที่เรียงลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้ เมื่อนักบินเร่งกำลังเครื่องยนต์จนสุดเพื่อไต่ระดับความสูง ส่งผลให้เพลาที่ชำรุดภายในเครื่องยนต์หมายเลข 2 มีอุณหภูมิถึง 1,000 องศา และได้ระเบิดออกทำลายแผ่นกังหันใบพัดในเครื่องยนต์ ส่งผลให้เกิดเปลวเพลิงลุกไหม้เครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์หมุนด้วยความเร็วมหาศาล และภายในไม่กี่วินาทีมันก็ระเบิดแตกกระจายออก เศษซากที่แตกกระจายออกได้ส่งผลโดยตรงต่อเครื่องยนต์หมายเลข 1ที่อยู่ติดกัน และกระจายอย่างรุนแรงไปรอบๆทะลุลำตัวส่วนหางของเครื่องบิน ทำให้นักบินไม่สามารถควบคุมการขึ้นลงของเครื่องบินได้ ส่งผลให้ระบบควบคุมการบินเสียหายและสายไฟขาด จากนั้นเปลวเพลิงก็ได้ลามเข้ามาในห้องโดยสารส่วนหาง ก่อนที่เครื่องบินจะตกกระแทกกับผืนป่าด้วยความเร็ว 475 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเชื้อเพลิงที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในเครื่องบินทำให้เกิดแรงระเบิดที่ดังสนั่นไปทั่วผืนป่า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็เคยมีเหตุการณ์เดียวกันที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อวันที่ 14 มีนาคม ปี 1980 LOT Polish Airlines เที่ยวบินที่ 007 มีจุดหมายปลายทางที่เมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา และใช้เครื่องบินรุ่นเดียวกัน ได้ตกใกล้กับสนามบินวอร์ซอโชแปง ขณะที่พยายามบินวนกลับมาลงจอดฉุกเฉิน ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 87 คน และไม่มีใครรอดชีวิต ในเหตุการณ์ครั้งนี้ คณะกรรมการสืบสวนของโปแลนด์ได้ระบุว่า เพลาเครื่องยนต์ชำรุดเป็นผลมาจากความล้าของโลหะ การเตรียมโลหะผสมที่ไม่เหมาะสมส่งผลให้กลไกชำรุด ซึ่งทนต่อความล้าได้น้อยกว่า และการออกแบบเพลาเครื่องยนต์ที่ผิดพลาด การตรวจจับข้อผิดพลาดเหล่านี้เกิดขึ้นได้เฉพาะหลังการถอดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ทั้งหมด และการวิเคราะห์องค์ประกอบทั้งหมดโดยละเอียดเท่านั้น และด้วยเหตุนี้จึงเกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงเครื่องบิน รายงานของปัญหาที่พบนี้ได้ถูกส่งต่อไปยังบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินในรัสเซีย โดยคณะกรรมการป้องกันภัยพิบัติพิเศษของรัฐบาลโปแลนด์ แต่นักออกแบบและวิศวกรชาวโซเวียตไม่เห็นด้วยกับการค้นพบเหล่านี้ โดยระบุว่าการระเบิดตัวของใบพัดเป็นผลมาจากเครื่องยนต์ขัดข้อง แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ของเที่ยวบินที่ 5055 รายงานผลการสืบสวนที่คล้ายกันก็ถูกส่งไปยังบริษัทผู้ผลิตอีกครั้ง ในตอนแรก วิศวกรชาวโซเวียตได้ถูกไล่ออก วิศวกรชาวโซเวียตคนดังกล่าวได้จัดทำรายงานของตนเอง โดยสรุปว่าความเสียหายต่อเครื่องยนต์ทั้งหมดเป็นผลมาจากการชนที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของนักบินเอง แม้จะมีแรงกดดันและภัยคุกคามจากโซเวียต แต่คณะกรรมาธิการโปแลนด์ก็ยืนหยัดตามผลการสืบสวน จนในที่สุด วิศวกรชาวโซเวียตและผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยอมรับความรับผิดชอบอย่างไม่เต็มใจ ด้วยข้อตกลงบางอย่างระหว่างประเทศทำให้สายการบินหลายแห่งในประเทศโปแลนด์ยังคงไม่สามารถซื้อเครื่องบินกับบริษัทอื่นๆ ที่ไม่ใช่โซเวียตได้ทำให้ต้องมีการปรับปรุงหลายอย่างกับเครื่องบินในรุ่น Il-62 หลังจากที่เกิดเหตุ นักบินและลูกเรือทั้งหมดที่เสียชีวิต ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทางทหาร และพลเรือนระดับสูง และมีการประกาศไว้ทุกข์ระดับชาติเป็นเวลา 2 วัน หลังจากเกิดอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่หลายคนจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นซึ่งเป็นชาวโปแลนด์ ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต ในปี 2020 จุดที่เครื่องตกเป็นร่องยาวในป่า ยังคงมองเห็นได้ชัดเจนจากอากาศ โดยมีอนุสาวรีย์ไม้กางเขนคริสเตียนสีดำสูง และหินสีดำสลักชื่อของผู้ที่เสียชีวิต เส้นทางการบินวอร์ซอโชแปงไปยังนิวยอร์กได้ให้บริการกับเครื่องบินรุ่น Il-62 ตามปกติ จนถึงปี 1989 ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเครื่องบินรุ่น Boeing 767 ลำแรก และได้ให้บริการกับเครื่องรุ่นนี้มาโดยตลอด จนถึงปี 2012 ก็ได้เปลี่ยนเป็นเครื่องบินรุ่น Boeing 787 รุ่นใหม่นั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบเรื่องราวในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ